อันนี้ก็เป็นไผ่บงหวานเบอร์ 9 นะครับ เราจะทำการตัดแต่งกอเพื่อที่จะทำต้นพันธุ์ ก็จะมีการตัดลิกิ่งแขนงล่างก่อน ตัดแค่ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเข้าลึกมาก เพราะเดี๋ยวกิ่งใหม่จะแตกขึ้นแถวๆนี้ ตอนที่เราขุดต้นไป และส่วนกิ่งด้านบนเราจะเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะตัดกิ่งนำไปชำครับ หลังจากตัดกิ่งข้างล่างออกนะครับ เราก็จะเลื่อยต้นเพื่อขุดต้นนำไปทำต้นพันธุ์สูงประมาณนี้ครับ ขนาด 2 ข้อ อย่าให้ฉีกนะครับ เดี๋ยวลำต้นจะไม่สวย กิ่งพวกนี้เราก็ยังไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลิใบออก กิ่งข้างนี้ถ้ามีขนาดที่ใหญ่พอก็สามารถนำไปทำต้นพันธุ์ได้ความยาวของกิ่งเราก็จะเลือกดูที่ขนาดของความยาวข้อ ถ้ายาวประมาณนี้ 2 ข้อกำลังดีครับ มาดูวิธีการเลื่อยเพื่อนำเอาไปทำต้นพันธุ์ เราจะเอียงเลื่อยประมาณนี้ เพื่อให้เฉือนเข้าไปในเนื้อของไผ่เล็กน้อย 45 องศา หักมาอย่างนี้นะครับ หน่อจะเกิดจากตากิ่งตรงนี้ อันนี้ข้อสั้นนะครับ เราก็จะให้ยาว 3 ข้อ ต่อไปกิ่งหลักก็จะทำเหมือนกัน กิ่งหลักต้องเลื่อยด้านบนก่อน หลังจากนั้นเราจึงทำการเลื่อยด้านล่าง เอียง 45 องศา แล้วก็หักออกนี้ครับ